ทันโลก Sci and Tech ย้อนวันวานของ YouTube แพลตฟอร์มวิดีโอที่มีอายุกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ จากจุดเริ่มต้นของการสร้างเว็บไซต์เพื่อแชร์คลิปวิดีโอสู่แพลตฟอร์มที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้คน และผ่านการเปลี่ยนแปลงไปตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีครับ เวลานี้น้อยคนนักนะครับที่ไม่รู้จัก YouTube ครับจากคลิปแรกที่ถ่ายตอนอยู่ในสวนสัตว์ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปี ผู้คนช่วยกันสร้างสรรค์คลิปเข้าสู่ระบบมากกว่าหลายล้านคลิปแล้วนะครับ แต่ระหว่างทางก็มีการเกิดขึ้นของแพลตฟอร์มต่างๆ มากมายที่จะมาแข่งขันแย่งชิงพื้นที่ด้วยครับ
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And cool thing about these guys is that, is that they have
ตอนที่พี่หลามเห็นช่วงยุคแรกๆ แล้วพี่หลามก็เป็น content creator ที่ทำ YouTube ด้วยนะครับได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตลอด
ครับ ครับ
ยี่สิบ ปียังไงบ้างครับ
โอ้โหตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าเรานี่สบประมาท YouTube เลยนะคือตอนนั้นมันไม่ได้มีแค่ YouTube ที่เป็นแพลตฟอร์มในการฝากไฟล์วิดีโอปี สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าแพลตฟอร์มแบบนี้เนี่ยมันเป็นแค่ช่วยลดภาระในการส่งไฟล์วิดีโอแค่นั้นเองแทนที่เราจะแนบไปกับเมล แล้วให้คนคนนั้นรับแล้วก็ดาวน์โหลดโดยตรงเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่าข้อจำกัดของอีเมลมันก็จะยุ่งยาก
รับได้ไม่เยอะ
เราก็จะมาฝากแพลตฟอร์มพวกนี้แหละแล้วก็ส่งลิงก์ไปอย่างเดียวแต่พอตอนหลังเนี่ยมันเริ่มกลายเป็น community มันเป็นชุมชนเปลี่ยนพฤติกรรมคนผมว่าในยุคนั้นเนี่ยเอาจนถึงปี สองพันสิบ นะยังไม่มีใครคิดหรอกว่า YouTube มันจะมาแทนที่ทีวีที่อยู่ในบ้านเราได้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า YouTube เนี่ยมันมา disrupt ทีวีแบบเดิมๆอะ
อืม
แล้วทำให้ทุกคนต้องปรับตัวหมดเลย
ครับ
นะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยทำรายการทีวีอยู่นะฮะเมื่อก่อนแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บวันหนึ่งเราแบบว่าอ้าวเราเลิกทำทีวีละเพราะว่าวงการทีวีเริ่มขายสปอนเซอร์ยากเริ่มหารายได้ยาก
ครับ
เราก็ต้องมาออนไลน์เต็มตัวเราก็ต้องมาหวังพึ่ง
ครับ
YouTube เต็มตัวกลายเป็นว่าต้องมาคิดใหม่ทำใหม่หมดสภาพการแข่งขันมันก็สูงตอนนั้นฮะเปลี่ยนไปเยอะมากถ้าไม่ใช่
อืมครับ
Google ไป take over YouTube ดั้งเดิมผมว่าทุกวันนี้ YouTube อาจจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเราก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆที่เป็นวิดีโอนะอย่าง Daily Motion อะไรเงี้ยหลายๆยี่ห้อ
ครับ Socialcam เมื่อก่อน
อ่า Socialcam อะไรเงี้ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ปริมาณวิดีโอเนี่ยกับการ service ผู้คนเนี่ยมันยาก service พวกนี้เนี่ยต้องเป็นคนระดับ Reed Hastings เจ้าของ Netflix เจ้าของ Media Player อะไรเงี้ยพวกแพลตฟอร์มใหญ่ๆถึงจะรู้ว่ามันยากมากๆถ้าไม่ใช่ Google เนี่ยผมว่ายากมากที่จะอยู่ยั้งยืนยงแล้วก็มีประสิทธิภาพมาจนถึงทุกวันนี้ได้แล้วเขาค้นพบวิธีการสร้างรายได้เนี่ยซึ่งมันสามารถใช้กับแพลตฟอร์มวิดีโอได้ด้วยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเอาวิดีโอมาอยู่กับเราพอวิดีโอเอามาอยู่กับเราเยอะๆเราก็ต้อง investment เรื่องของ storage แล้วพอมีคนเข้ามาดูเยอะๆไอ้ requirement ในการเรียกวิดีโอเนี่ยนะฮะมันก็ต้องการความแรงของทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์ที่จะต้องตอบสนองการดูให้ได้
ครับ
รวมไปถึงเทคโนโลยีที่จะต้องหาวิธีบีบอัดมันคือการบริการคนทั้งโลกพร้อมกันแล้วทุกคนต้องพึงพอใจด้วย
นอกจากในฐานะ content creator หรือว่าบริษัทใหญ่ๆแล้ว
ครับ
มันก็ยังมีคอนเซปต์เดิมก็คือใครๆก็สามารถทำ channel ของตัวเองได้ด้วย
ใช่อันนี้เปิดโลกมากๆเราก็สร้างงานของเราเองขึ้นมาได้แล้วเจริญเติบโตได้โด่งดังได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องออกทีวีเลย
ครับ
นะฮะหลายคนก็เป็น creator ขึ้นมามันก็โอ้โหเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะฮะแล้วมันเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆแล้วสร้างรายได้มหาศาลดูเด็กๆวัยรุ่นทุกวันนี้สิ
อืม ตอนนี้เนี่ยมี TikTok เข้ามาลงสนามด้วย
อ่า
ไอ จี ก็มา Reel
ครับ
เป็นคลิปสั้นมาแบบนี้เนี่ยพฤติกรรมคนดูมันเปลี่ยนไปมันกระทบกับแพลตฟอร์มที่มีอยู่บ้างมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ก็ YouTube ก็ปรับตัว
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งเอง Facebook ก็ปรับตัวคือตอนแรก Facebook กับ YouTube เนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันในใน long form วิดีโอแต่พอมี TikTok มาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นหลายๆอันเข้ามาเนี่ย ทั้งสองเจ้านี้เขาก็ปรับตัว YouTube ก็ออกเป็น YouTube Short Facebook ก็ออกเป็น
ครับ
Facebook Reel นะฮะแต่สุดท้ายอ่ะ
อืม
วิดีโอสั้นมันตอบโจทย์ทุกคนไม่ได้ มันอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิง
ครับ
ในเรื่องของความง่ายความสะดวกรวดเร็วแต่สุดท้ายวิดีโอที่มีเนื้อหายาวๆมันก็ยังต้องมีอยู่แต่ละอย่างมันมีความไม่สมบูรณ์อยู่ในตัวครับสุดท้ายเราจะไม่มีหรอกว่าวิดีโอสั้นหรือวิดีโอยาวเราอาจจะเหลือแค่วิดีโอแนวตั้งหรือแนวนอน จะสั้นจะยาวจะอย่างไรก็ได้หมด
อืม อืม
กติกาเดียวกันหมด
ครับ
นะฮะมันจะ blend เข้าหากัน
สิ่งที่เราเห็นได้ชัดจากการเติบโตของแพลตฟอร์มวิดีโอในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและตามให้ทันพฤติกรรมผู้ใช้ในปัจจุบันครับ ยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ กลับมาอีกครั้งกับงานใหญ่ประ จำปีของ
What all this progress means
Google หรือ Google ไอ โอ สองพัน ยี่สิบ ห้าครับ
is that we are in a new phase of the A I platform.
ช่วง เวลาของการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ซึ่งจะมาให้บริการเร็วๆนี้
By decades of research to an A I health experience,
โดยเฉพาะ เอ ไอ Mode ที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมการ ค้นหาด้วย
we are introducing an all-new A I
Search Engine แบบเดิม มาเป็นการประมวลผลที่หลากหลายเข้ากับความต้องการ
total reimagining.
หรือที่ฮือฮาที่สุดกับการลองเสื้อผ้ากับรูปของเราก่อนตัดสินใจซื้อ และอีกหลายความสามารถใหม่ๆหวังมาสู้กับ ChatGPT ครับ นักวิจัยจีนค้นพบจุลินทรีย์สายพันธุ์ใหม่บนสถานีอวกาศเทียนกง เป็นครั้งแรกที่พบจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนบนห้องทดลองนอกโลกครับ โดยมาจากการทดลองด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีอวกาศ มีการวิเคราะห์องค์ประกอบพบว่าตัวมันมีโครงสร้างและกระบวนการที่ตอบสนองกับรังสี ช่วยให้อยู่รอดบนสภาพแวดล้อมในอวกาศได้ครับ คุณผู้ชมอัปเดตข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับ หรือว่าฟังพอดแคสต์กันได้ครับ ที่เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ และกลับมาติดตามทันโลก Science Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ